ไม่ไปลง YouTube นะครับ
<laughs> ไปลง YouTube
หรือว่าไปลง TikTok
นี่ สวัสดีครับ จากกินเที่ยวทางเกษตรวันนี้มา วัดศาลาลอยนะฮะมา กินทำบุญเสร็จแล้วมากินไอติมนะฮะเป็นไอติมกะทินะพี่เนาะ
ครับผมมากินไปติดกันครับ
นี่เป็นไอติมกะทิ
อันนี้ใส่เครื่องอะไรดีครับได้สามอย่างครับ
อ๋อใส่เครื่อง
ได้สามอย่าง
เอารสนะครับ
อันนี้ ไซส์20 บาทนะฮะ แก้วละถ้วยละ20 บาท เลือกท็อปปิ้งได้3อย่างนะฮะนี่นะขายทั้ง น้ำปั่นนะครับ แล้วก็เป็นไอติมกะทินะครับกะทิโบราณเลยนะฮะสูตรโบราณแท้นะครับเนาะ นี่โอ้ เน้นๆเลยนะพี่แกบอก20 บาทดูแกอัดเครื่องให้ นี่วัดศาลาลอยนะครับใครที่มาทำบุญแล้วก็แวะมากินไอติมของพี่แกได้นะฮะนี่นะ พี่สมพงษ์นะครับ ไอศกรีมกะทิสดนะฮะ ขายมาเป็นกี่ปีแล้วพี่หลายปีแล้วเนาะ
40 ปี
40 ปีแล้วนะฮะนี่นะฮะดูนะครับ นี่20 บาทนะ
พี่ใส่เครื่องอะไร
จุกๆเลยนะฮะ
อิ่มจุกๆนะ
นี่จุกๆเลยมีข้าวเหนียวก่อนนะฮะข้าวเหนียวรองพื้นก่อนนะครับ
ครับผม เดี๋ยวลองพื้นครับ
ไอติมแล้วก็ไอติมนะฮะนี่นะฮะ
เหมือนกันเลยนะครับ
เหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยก็ได้ครับพี่ นี่นะดูเครื่อง20
เลย
บาทนะฮะ <coughs> นี่นะครับเป็นบรรยากาศวัดศาลาลอยนะทำบุญเสร็จนะฮะ มากินไอติมนะฮะชื่นใจแน่นอนกะทิโบราณนะหอมกะทินะฮะ นี่นะครับนี่รองพื้นอย่างดีนะครับนี่โอ้ ฮะ ครับผมขอบคุณครับนี่นะครับนี่นะฮะใครที่วัดศาลาลอยนะครับมา เที่ยวมาทำบุญนะฮะก็มากินไอติมของพี่แกได้นะฮะนี่นะครับ นี่นะครับนี่โอเคครับ เวลาเดินได้ไหม อ๋อนี่นะครับไอติมของพี่แก พอดีออกมาจากทางนู้นแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศวัดศาลาลอยนะครับ คือ <laughs> คลิปนี้ก็มากินไอติมนะฮะพอดี ทำเป็นคลิปแล้วก็ให้ไปดูที่ช่องจากอะไรก็ถ่ายนะครับเป็นช่องนะครับ หวานเนาะ หวานเลยนะฮะ ต้องบอกว่า ไอ้ สับปะรดของพี่แกดีมากเลยนะ ครับ ปกติสับปะรดจะเป็นชิ้นๆอันนี้คือแบบคล้ายๆแบบเป็นแยมนะฮะ ไปบวกกันกับความหวานความมันของ ไอติมอร่อยฮะ จะออกแบบขออนุญาตถอดแมสนะครับเพราะว่า เราก็มาไกลไกลคนพอสมควรแล้ว นะฮะต้องบอกว่า ออกเปรี้ยวๆนะครับหวานมันนะฮะ ไอติมพี่แกดีนะฮะ ลูกชิดก็ทั่วไปก็นุ่มๆนุ่มๆอยู่แหละ ท็อปปิ้งตัวนี้อร่อยนะ นี่มันเนาะ มันนะ มันเชื่อมอร่อยฮะ มันเป็นบรรยากาศนะ ผมไปเดินมาจน ครบ ทุกจุดนะฮะ วัดศาลาลอยนะครับ โคราชนะฮะ ก็เลยขากลับเลยกินไอติมนะฮะเลยมากินไอติมที่แกอร่อยนะแกบอกขายมา40 ปีแล้วนะฮะ จริงๆเดิมบรรยากาศที่นั่งกินเขาก็เยอะนะ แต่เราจะกลับแล้วฮะกลับแล้วก็เลยแวะกิน อร่อยฮะครั้งหน้ามาเราต้องมาอุดหนุนพี่แกก่อน20 บาทนะครับ หวานชื่นใจมีแรงบรรยากาศกำลังดีเลย คนมาเยอะวันนี้เป็นวันพระเลยครับ กินนานแล้วตากล้องไอติมตากล้องจะละลายแล้วฮะเนี่ยอร่อยนะฮะ มันนะฮะมันแล้วหอม ลืมข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างฮะ นี่ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวกับไอติมนี่มันอร่อยจริงๆเลยนะ ของดีมาอยู่ข้างล่างครับ กินเกือบปิดคลิปเลยฮะ ลืมข้าวเหนียวพี่แกนะฮะ โอ้ฟ้าร้องนะฮะฝนจะตกแล้ว นะครับ ไอติมอร่อยนะครับพี่แก เดินเข้าไปนะฮะ เดินเข้าไปเลี้ยวขวาปั๊บ จะเจอ ตรงนี้จะเป็นโซนขายของนะครับ ข้างในบรรยากาศในวัด ครับใครที่เคยมาจะรู้ แต่ละจุดเป็นจุดนะครับแต่ชื่อได้ขึ้นนะมีอยู่ร้านเดียวนะก็ อร่อยมากครับก็ใครที่เข้ามานะครับก็ ฝากอุดหนุนไอติมของพี่แกนะครับอร่อยจริงครับขายมา40 ปีนะครับก็คลิปนี้พอดีจะกลับนะฮะก็เลยมากินไอติมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องของ จักรกินเที่ยวทำเกษตรด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไงก็ ฝากรับชมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ